เรียนท่านผู้บริหารและผู้เข้าประชุมทุกท่าน หน่วยตรวจสอบภายใน ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2568 ดังนี้ ตรวจสอบการรับเงินของกองคลังแบบสุ่มตรวจ ตรวจใบเสร็จรับเงินจำนวน 312 รายการ จำนวนเงิน 3,823,762 บาท 58 สตางค์ ข้อมูลระหว่างวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 17 กันยายน 2568 ตรวจสอบการรับเงินประจำวันของกองคลังแบบสุ่มตรวจ การรับเงินประจำวันที่ 17 กันยายน 2568 รายรับ 9 รายการ จำนวนเงิน 5,085,954 บาท 5 สตางค์
ตรวจสอบการบันทึกบัญชีระบบคอมพิวเตอร์ New ELAS พบว่ามีการควบคุมการใช้รหัสผู้ใช้งาน หรือ User และรหัสผ่าน หรือ Password เข้าใช้งานในระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น New ELAS
การจัดทำคำสั่งผู้ดูแลระบบไม่เป็นปัจจุบัน เนื่องจากมีการโยกย้ายและเกษียณอายุราชการของหัวหน้าฝ่าย จึงยังไม่ได้จัดทำคำสั่งมอบหมายอำนาจหน้าที่ใหม่
มีการจัดทำบัญชีโดยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ New ELAS ครบถ้วนทั้ง 4 ระบบ มีการจัดทำบัญชีและบันทึกบัญชี รวมทั้งรายงานทางการเงิน ด้วยระบบมือควบคู่ไปกับระบบบันทึกบัญชีระบบคอมพิวเตอร์ New ELAS ตรวจการบันทึกทะเบียนสินทรัพย์ในระบบ New ELAS พบว่า
มีการจัดทำรายการและรายงานครบถ้วน
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้รับการฝึกอบรมการบันทึกบัญชีระบบคอมพิวเตอร์ New ELAS เรียบร้อยแล้ว
ตรวจสอบเงินยืมของกองคลัง ทะเบียนเงินยืมปีงบประมาณ 2568 ข้อมูลระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 12 กันยายน 2568 พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 285 ราย ลูกหนี้เงินยืมที่ครบกำหนดส่งคืนและส่งใช้เงินยืมแล้วจำนวน 263 ราย ลูกหนี้เงินยืมที่ยังไม่ครบกำหนดระยะเวลาส่งคืนจำนวน 21 ราย ลูกหนี้เงินยืมที่ครบกำหนดแล้วแต่ยังไม่ส่งคืนตามกำหนด 1 ราย ตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินกองคลัง สุ่มตรวจฎีกาเบิกจ่ายเงินจำนวน 10 ฎีกา พบว่าเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของ อบจ.ขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 15 กันยายน 2568 พบว่ามีการใช้จ่ายเงินงบประมาณจริงของ อบจ.ขอนแก่น รวมเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 11 หมวด จำนวนเงินทั้งสิ้น 2,022,056,772 บาท 12 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 10.95 ของประมาณการรายจ่าย ตรวจสอบการดำเนินงานด้านการควบคุมพัสดุ ครุภัณฑ์ และยานพาหนะ กองการเจ้าหน้าที่ การควบคุมพัสดุ ทะเบียนคุมพัสดุ เลขรหัสพัสดุครุภัณฑ์ จัดทำถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และเป็นไปตามระเบียบ การตรวจสอบการใช้ยานพาหนะรถยนต์ส่วนกลาง สุ่มตรวจยานพาหนะรถยนต์ส่วนกลางจำนวน 2 คัน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และเป็นไปตามระเบียบ
ตรวจสอบการดำเนินงานด้านการควบคุมพัสดุ ครุภัณฑ์ และยานพาหนะ กองสาธารณสุข การควบคุมพัสดุ ทะเบียนคุมพัสดุ เลขรหัสพัสดุครุภัณฑ์ และใบเบิกพัสดุ จัดทำถูกต้องครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และเป็นไปตามระเบียบ การตรวจสอบการใช้รถส่วนกลาง สุ่มตรวจรถส่วนกลางจำนวน 3 คัน ครบถ้วน ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน และเป็นไปตามระเบียบ แต่ไม่ได้จัดทำแบบควบคุมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
แผนปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2568 ตรวจสอบผลการดำเนินงานของกองคลัง
หน่วยตรวจสอบภายใน สวัสดีครับ